อ่ะเชิญที่พี่โอก่อนแล้วกันครับ กับโปร
เฟื่องนคร
ครับ อ่าโปรเจกต์นี้ที่พี่โอ
ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันดีนะฮะที่เป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับการ on air ของเฟื่องนคร City of Star The Series นะครับ ซึ่งเป็นการร่วมทุนและร่วมมือกันระหว่าง Star Hunter Entertainment และก็ iQIYI นะครับ ซึ่งเราจะมีการ on air ตอนแรกกันแน่นอนนะครับ ในวันศุกร์ที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ เวลา สี่ทุ่มสิบห้า นาที และ Unseen Uncut ที่ iQIYI เวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาที บอกได้เลยว่าที่สุดครับเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอย แล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ iQIYI และ Star Hunter Entertainment ตั้งใจทำร่วมกันอย่างเต็มที่สุดกำลังครับผม
ทำไมทำไมโปรเจกต์นี้มีความน่าสนใจตรงไหนนะพี่โอถึงเลือกเรื่องนี้มาทำ
จริงๆ ซีรีส์เรื่องเฟื่องนครเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ได้รับการตอบรับในออนไลน์จำนวนมากในทั่วโลกนะครับ ถูกแปลไปเป็น เจ็ด ภาษา และที่สำคัญก็คือถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปแปลเป็นภาษาจีนขายเป็นเล่มๆที่ต่างประเทศโดยเฉพาะในส่วนของจีน ไต้หวัน ฮ่องกง มาเก๊าทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เรื่องนี้นักเขียนก็คือรอเรือในมหาสมุทรซึ่งเป็นนักเขียนระดับรางวัลเซียไรส์ แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องนี้อยากให้ Star Hunter ได้นำมาทำเนื่องจากว่าเป็นซีรีส์ feel good แล้วบอกได้เลยว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นพลังบวกล้วนๆ ใครได้ดูเรื่องนี้รับรองว่า happy และมีความสุขมากๆแน่นอน เราอยากจะส่งความสุขผ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันจาก iQIYI ผ่านทางช่องวันด้วย และเราอยากจะสร้างความสุขไปทั่วโลกให้สายวายได้มีความสุขกันแบบจุใจกับเรื่องของ City of Star The Series หรือว่าเฟื่องนครครับ
เออเรื่องนี้มันเออ
เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงฮะพี่พี่พี่โอ
เออเกี่ยวกับ
เนื้อเรื่องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงในประเทศไทยนะครับ เป็นดาราตัวร้ายที่ไปมีความรู้สึกดีๆกับนักพัฒนาแอปพลิเคชัน ชื่อว่าเซนดายาครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของการพักร้อนแค่ สาม เดือนจากนักพัฒนาที่เป็นคนไทยนะ กลับบ้านที่เมืองไทย แล้วดันไปเจอกับซูเปอร์สตาร์ตัวร้ายกับเฟื่องนคร แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเกิดเป็นความรักอันน่าสนใจกับหลากหลายมิติ ซึ่งอยากจะให้ไปติดตามทางช่องวันและ iQIYI นะครับ
ไปทางบ๊อบบี้ไอซีดีเลยครับกับโปรเจกต์นี้ฮะเป็นไงฮะมาร่วมมือได้ยังไงฮะกับทางพี่โอ
ภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจกับโปรเจกต์นี้มากๆ จริงๆต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทางพี่โอเนี่ยเกริ่นมานานมากว่าอยากจะทำเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะที่ดีในการทางยกระดับ partnership พันธมิตรครั้งนี้กับ iQIYI กับ Star Hunter เองด้วยนะครับผมแล้วก็กับตัวเรื่องกับตัวนักแสดงที่ลงตัวมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆ iQIYI เองก็มีความภูมิใจนำเสนอครับว่าไม่ว่าจะเป็นในมิติของการลงทุนเอง หรือว่าการทำงานที่เข้มข้นและลึกมากขึ้นกับ Star Hunter เพราะฉะนั้นจริงๆเราเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องครับที่เราอยากจะให้เอ่อสร้างปรากฏการณ์แล้วก็เป็นการเปิดปีมังกรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นอกจากแบบดู uncut version ได้ทาง iQIYI แล้วเนาะดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทีนี้เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้สำหรับสมาชิก วี ไอ พี Premium ด้วยเช่นกัน ซึ่งต้องคอยติดตามชมตลอดทั้งปีเลยครับ
และที่สำคัญที่สำคัญเราทั้งคู่เนี่ยจะร่วมพัฒนาศิลปิน
สำหรับเวอร์ชัน
อืม
ไปพร้อมๆกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซนเอเชียด้วย แล้วก็โซนต่างประเทศใดๆด้วย บอกได้เลยครับว่านักแสดงทั้งหมดที่นี่จะเติบโตและเติบใหญ่ไปในระดับ worldwide แน่นอนครับ
เชื่อว่าแฟนทุกคนอยากดูแน่นอน เห็นเห็นออร่านักแสดงแล้ววันนี้ ผมว่าแบบเป็นเสน่ห์ที่เราตามหามานานน่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นเช่นกันครับ
ครับ
อย่างอย่างเวอร์ชันพิเศษที่จะจะได้ดูทาง ไอ ซี อี จะเป็นยังไงฮะ
มันมากมายเหลือเกินเนาะป๊อปปี้ว่า uncut เราเรื่องเรื่องนั้นเราไม่จำเป็นต้องขายเพิ่มเติมแล้วแหละแต่ป๊อปปี้ว่ามันเป็นแบบ
ใช่ อืม
moment ต่างๆ ที่เราจะได้เห็นเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นซึ่งทางผู้จัดอะมีความเต็มใจผลิตอยู่แล้วในการนำเสนอเรื่องราวที่เต็มอัดเต็มอรรถรสมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า uncut version บน iQIYI สำหรับสมาชิกที่เป็น วี ไอ พี โดยเฉพาะ วี ไอ พี Premium เนี่ยไม่ได้ดูเฉพาะแบบภาพที่มันเนื้อเนื้อเท่านั้น แต่มันเป็นคุณภาพเน้นๆในภาพที่ชัดที่สุดแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีที่สุดทางภาพและเสียงด้วยเช่นกันครับผม
ใครแกล้งพี่
อ่าใครแกงใครแกง <laughs> ครับผม
ใครแกล้งอ่ะ เอาแล้วแล้ว
วันนี้ดีใจมากเลยสื่อมาเยอะมากๆเลยนะพี่ตุ๊กตาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กตาแล้วก็พี่เฟิร์ส
เอา ตาค่ะ ช่องทางหลักที่จะต้องได้ดูกันทาง
เอาเมื่อกี้ตกลง
ได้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 
ช่องวัน
ค่ะ แต่ก่อนก่อนจะถึงเรื่องของการรับชมต้องแสดงความยินดีก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทั้ง Star Hunter แล้วก็ทาง iQIYI เนอะเอ่อตั้งใจจริงๆ แล้วก็เอ่อพี่จะคล้ายๆกับทาง Poppy เนอะว่าได้ได้รับทราบโปรเจกต์นี้มามานานมากแล้ว แล้วก็ ลุ้นลุ้นทุกครั้งที่เห็นใน plan นะคะ ว่าแบบอาอยากจะพร้อมที่จะร่วมกันเมื่อไหร่ก็ในในวันนี้นะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จริงๆแล้วในโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์อะค่ะเราเองเนี่ยยินดีมากๆที่จะเป็นช่องทางในการเผยแพร่นะคะ ตัวผลงานที่อยากจะให้เอ่อจริงๆไม่ใช่แค่คนไทยนะ แต่ว่าทั่วโลกเลยได้เห็นศักยภาพนะคะ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะคะ ทั้งตัวบทประพันธ์ ตัวทีมผลิตนะคะ ตัวนักแสดง แล้วก็รวมไปจนถึงองค์ประกอบต่างๆ ที่ถ้าเผื่อว่าได้นำเสนอออกไปทั่วโลก แล้วก็ขาดไม่ได้ก็เลยก็คือผู้สนับสนุนผู้ชมจากคนไทยนะคะ ที่จะร่วมสนับสนุนผลงานของพวกเรา แล้วก็ให้นักแสดงของเราเนอะกับผลงานของเราอะค่ะได้ออกไปไกลในทุกโซนทวีปทั่วโลกนะคะ ก็ฝากการรับชมตัว Master นะคะ ทุกๆวันศุกร์นะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ทาง iQIYI นะคะ แล้วก็ฝากผลักดันนักแสดงแล้วก็ทุกๆผลงานนะของทางเอ่อซีรีส์เฟื่องนครนะคะ ให้คนทั่วโลกได้รู้จักนะคะ ฝากด้วยค่ะ
แต่ว่าช่องวันก็ยังเปิดโอกาสให้คอนเทนต์ดีๆพวกนี้ได้เผยแพร่สู่ทั่วโลก
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าอ่าเมื่อเมื่อโปรเจกต์ไหนอะค่ะที่มีความพร้อม แล้วก็แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเองไม่ได้ไม่ได้ติดว่าจะต้องเป็นอ่าผลงานของคนที่เคยมีแสดงมาหลายเรื่องแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อเมื่อพร้อมก็คือขอให้ ทางช่องวันก็มีความยินดีที่จะได้ร่วมงานกับทุกๆ partner ค่ะ
อ่ะมาทางเฟิร์สบ้าง
พี่เฟิร์ส
ครับ
casting ในกลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้มายังไงฮะในฐานะผู้จัด
โอ้ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครได้ดู trailer แล้วหรือว่าอ่านนะครับ ตอนเราคัดอะผมว่าเราคัดเรียกว่า character ตัวจริงอะเหมือนในซีรีส์ มีความคล้ายแล้วกัน คือการที่เรื่องเนี้ยโจทย์มันคือการถ่ายพลังงานเขาเรียกว่าถ่าย character ของพลังงานบวก energy บวก แต่พี่คิมมอนไม่เหมือนคนเดียวนะฮะคิมมอนตัวจริงก็น่ารักนะฮะ คือพอดีว่าผมรู้สึกว่าในเรื่องครับอย่างที่เราเห็นนะมัน Star Hunter ไม่เคยทำ comedy เพราะนั้นจะเห็นวิธีการพูดไม่ว่าจะเป็นของพี่จ๊อบพี่คิมพี่แตงน้องพอชน้องร็อกต่างๆนานาผมว่าคนฟังแล้วอะฟังแล้วยิ้มตาม ต่อให้ไม่ใช่เล่นละครอะแค่เราฟังเขาสัมภาษณ์เวทีอะไรครับมันเลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่เราได้ถ่ายทอดพลังบวกจริงๆแล้วก็อยากให้คนดูยิ้มตามหัวเราะตามมีความสุขตามไปในทุกๆวันที่ดูครับผมก็คิดว่าเรื่องนี้ casting ออกมาได้ perfect ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเฟื่องนครนะครับบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นอกจากที่จะมี casting ที่เป็นคู่ที่น่ารักแล้วเนี่ยการเสริมพลังบวกจากพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็น Star Hunter Entertainment จาก ไอ ซี อี จากช่องวันและก็จากตัวนักแสดงเองเนี่ยบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ไปมันคือความสุขผมบอกเสมอว่า Star Hunter Entertainment ไม่ใช่เป็น Entertainment ปกติธรรมดาเราเป็น Entertainment แบบครบวงจรที่จะสร้างความสุขให้กับคนทั่วทั้งโลกวันนี้เราเริ่มสตาร์ทแล้วในปีมังกรซึ่งปีมังกรจะเป็นปีที่ดีที่สุดของเราในการสตาร์ทไปพร้อมๆกันผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้สรรสร้างได้มีความสุขไปพร้อมๆกับเรา Star Hunter ไอ ซี อี ช่องวันและก็ซีรีส์เรื่องนี้กับเฟื่องนคร City of Star The Series ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนขอบคุณมากๆที่มาในวันนี้มาเยอะมากๆ feedback ดีหลายๆคนบอกว่าอยากจะมาอีกแต่รถติดแล้วก็มีหลายงานแต่พี่ๆก็ยังอุตส่าห์มาเพื่อเรานะฮะ
ยังถามไม่จบ
ขอบคุณนะฮะกับในส่วนของพี่ๆสปอนเซอร์ทั้งหลายที่มาแบบช่วยเหลือกันแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยบอกได้เลยว่ามีความสุขอีกมากมายเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้พูดคุยกับนี่นักแสดงด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับทุกๆคนในวันนี้นะครับผมเชิญถามได้เลยครับ
อ่ามาทำนักแสดงเลยค่ะ
ได้เลยครับ
อ่ะพวกเราเหยียบให้นักแสดงเข้ามาครับอ่ามา
ครับอ่าฮะเชิญเลยครับ
ครับ
ครับผม
สว สวัสดีพี่สื่อทุกคนนะ
ครับอาจจะพร้อมยังไง
สวัสดีคร
ครับ
บ้างคะกับผลงานของเราซีรีส์เรื่องนี้
ับ
อ่ะเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เป็นเรื่องแรกครับที่ตื่นเต้น แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็เตรียมตัวกันมาได้เต็มที่มากๆ แล้วก็ อ่า บอกได้เลย บอกได้เลยว่าเราเตรียม energy พลังบวกมาให้ส่งไปหาคนดูทะลุจอแน่นอนครับผมอ่ะน้องพอสว่าไง
ก็เต็มที่ครับอยากจะอยากจะส่งพลังบวกไปให้ถึงคนดูแล้ว อย่างวันนี้ trailer มาก็ถ้าทุกคนชอบผมก็ดีใจแล้วครับก็อย่าลืมติดตามตัวจริงวันที่สองนะครับกุมภานะครับที่ช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็แอปพลิเคชัน ไอ ซี อี นะครับ
ครับผม
อะไรนะครับ เป็นติดหมอนเลย
ฟินแน่นอนครับจิกหมอน
อื ม
ไปพังไปเลยครับ
ก็รอดูเลยครับผมว่า
รอดูดีกว่า ไม่อยาก spoil เยอะนะครับอ่า
ฟินสนุกอืม
เพราะว่าคือเรื่องเนี้ยมันครบรสครับ ไม่ไม่ใช่แค่ว่าเข้าคู่กันแล้ว feel จิ้นอย่างเดียว มันจะมีเรื่องราวอื่นๆที่สอดแทรกเข้ามานะแล้วก็มีเรื่องมันครบรสจริงๆ มีทั้ง drama ก็มีนะครับ เห็นตลกตลกยิงมุกอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วจุดที่เรา
ใช่
turn มันก็มีในจุดของมันครับ ดังนั้นฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ด้วย trailer มันเล่าได้แค่สามนาทีเนาะจริงๆข้างในอ่ะมันมีทั้งแบบความรักของพี่พี่คิมกับล็อกมีทั้งแบบความสัมพันธ์ของเพื่อนความสัมพันธ์ของพ่อแม่อีกรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ใช่ อ่ามีคู่นี้ด้วยใช่ ใช่ ครับผม
อ่ะเนาะผู้หญิงผู้หญิงหนึ่งเดียวผู้หญิงผู้หญิงหนึ่งผู้หญิง
สำหรับตัวหนูนะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้เล่นซีรีส์แล้วก็ได้ร่วมงานกับทาง Star Hunter นะคะ ก็รับบทเป็นน้ำส้ม จริง ๆ แล้วอ่ะกับพี่คิมนี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เจอ แล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ในซีรีส์ที่เราได้เห็นกันหลาย ๆ คนก็คือในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทั่วโลกก็ตามอะทุกคนอาจจะเห็นความรักของ transgender ที่แบบไม่สมหวังบ้างที่แบบผิดหวัง แต่เรื่องเนี้ยก็คือแบบจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะ หนูไม่บอก
อ้าวไม่บอกไม่บอกเหรอ
หนูไม่บอก หนูไม่บอกค่ะก็
ไม่นึกว่าจะบอกอ๋อไม่บอก
จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ผมผมเชื่อว่าความรักในยุคนี้มันมันมีความรักที่หลากหลายนะครับ
เปลี่ยนมาเหมือนเฉลย
เราเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นความรักของ transgender ที่
ผู้ชายกับ transgender
ที่ที่ที่สื่อสารออกมาได้ feel good เพราะฉะนั้นรอติดตามได้เลยว่า ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนอมยิ้มได้แน่นอนสำหรับคู่เราอะครับ แล้วก็ขอแก้ข่าวด้วยนะครับ ที่พี่เฟิร์สบอกว่าคัด character ให้เหมือนตัวจริงครับ
อ่ะ
ผมไม่ใช่คนขี้เหวี่ยงแบบใน
<laughs>
เฮียกอแน่นอนครับผมพี่เฟิร์สเขา
หมายถึงว่าถ่ายทอด feel good ไงเออถ่ายทอด feel good กัน
อ่า นะครับแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมทุกๆ คู่ทุก ๆ ตัวละครในเรื่องนี้ล้วนแต่มีมิติแล้วก็มีเรื่องราวที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามได้ครับเฟื่องนครครับ
ไม่แตกมากค่ะ
แล้วแต่
แม่นะคะคุณแม่นะคะ
จ๋า
เรื่องนี้ถ้าไม่มีคุณแม่จะไม่ได้ไปไหนเออไม่ได้ไม่ได้ไปไหน
คืออยากจะบอกว่าการได้ร่วมงานกับ Star Hunter และน้องๆทีมงานเนี่ยความตั้งใจเนี่ยโอ้โหล้นเหลือมาก แล้วก็ในในขณะที่ถ่ายทำ อยู่หรือแม้กระทั่ง ที่เราดูตัวอย่างอะไรต่างๆ
อ่า
นานาเนี่ยมันฟินจิกหมอนอย่างที่พี่ๆก็พูดกันจริง ๆ แล้วขนาดเราดูเองเนี่ยเรายังรู้สึกฟินเลย เล่นเองจะไม่ฟินขนาดไหนถูกไหมคือน้องๆทุกคนน่ารักมากทีมงานน่ารัก แล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมซีรีส์วายปกติเล่นแต่ซีรีส์ยายไง เล่นแต่เป็นยายอะไรเงี้ยวันนี้เป็นซีรีส์วายแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมงานครั้งแรกสนุกแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องพูดไปเรื่อง transgender ฝากพรบสมรสเท่าเทียมด้วยเนาะเออ เพราะยังไงความรักเนี่ยความรักของเราเนี่ยมันมีหลากหลายเพศ อย่างซีรีส์วายเขาก็หลากหลายอยู่แล้ว ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างเอ่อความรักคือสิ่งที่ดี ความรักคือสิ่งสวยงาม มารักกันนะคะขอบคุณค่ะ
เอาได้จะพี่โอฝากนะแสดงฝาก
ได้หมดเลย
อ่ะเดี๋ยวฝากเลยแล้วกันตอนนี้ก็ได้ครับผม
พี่โอฝากพี่โอฝากพี่โอฝาก
ยังไงฝากด้วยนะครับ กับซีรีส์ที่มีความตั้งใจมาก ๆ ระหว่าง Star Hunter Entertainment นะครับกับกับไอฉีอีนะครับ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เฟื่องนครเป็นเรื่องที่มีความตั้งใจในการรังสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ on air แล้วนะครับ วันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน และ Unseen Uncut แบบ special มาก ๆ เลยนะฮะ ทางไอฉีอีนอกจากนั้นยังไม่พอคุณยังจะได้พบกับความพิเศษกับกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ Star Hunter จะทำร่วมกับไอฉีอีไปในต่างประเทศและในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอเชีย และก็โซนต่างประเทศใด ๆ ก็ตามนะครับ ฝากติดตามกับพลังบวกที่ดีมาก ๆ ที่อยากส่งต่อให้กับทุกคน สร้างความสุขให้กับทุกคนไปทั่วโลกกับ City of Star The Series และเฟื่องนครนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
So